มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคำพูดของฮิวโก้ที่ชาวเน็ตอวยยศ การเป็นสามีที่ดีต้องเป็นแบบนี้ เรื่องราวความรักของชีวิตคู่ ตอนนี้หลายคนต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆ นานาสำหรับคู่รักของฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์แล้วก็ฮาน่าทัศนาวลัยจักรพงศ์ซึ่งแต่งงานกันมาหลายสิบปีแล้วนะคะ แต่ว่าความหวานก็ไม่เคยลดน้อยลงเลยค่ะ และหลายคนต่างก็ชื่นชม ทัศนคติที่ดีของหนุ่มฮิวโก้อีกด้วย ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โลกออนไลน์ต่างพากันแชร์บทสัมภาษณ์ในอดีตของฮิวโก้ที่เคยบอกเอาไว้ว่า การไม่นอกใจเมียคือเรื่องปกติ ใครไม่ปกติก็ไม่ต้องแต่งครับ ใช้ชีวิตโลดโผนไป ไม่ใช่สำหรับทุกคน การแต่งงานมีลูกไม่ใช่สำหรับทุกคน และทุกคนไม่ควรโดนบังคับให้แต่งงาน ถ้าไม่อยากแต่งงาน ใช้ชีวิตอิสระก็แนะนำ เปิดคำพูดของฮิวโก้ที่ชาวเน็ตต่างอวยยศการเป็นสามีที่ดีต้องทำแบบนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ